สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแนะนำคือสปาเกตตี้ผัดไส้กรอกนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีน้ำมันพืช แครอท หอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย คือเส้นสปาเกตตี้นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่แครอทก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทจะสุกช้าค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ ไม่ต้องเยอะค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยเส้นนะคะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใส่ไส้กรอกค่ะเด็กๆอีกหน่อยนึง ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำลืมซีอิ๊วขาว ขอซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ โอ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ น้ำตาลไม่ต้อง หวานหอมใหญ่แล้วค่ะ น้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วนะคะ หอมใหญ่มีรสชาติหวานอยู่แล้วค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่ง พอทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้ว ตามด้วยต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้ผัดไส้กรอกนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ